กบิลพัส กบิลพัส แปลตามศัพท์ว่าที่อยู่ของกบิลดาบส เพราะบริเวณที่ตั้งเมืองนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของดาบสชื่อ กบิล พวกเจ้าสักยะได้มาจับจองตั้งเป็นเมืองขึ้นและตั้งชื่อเมืองใหม่นี้กันว่า กบิลพัส เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ กบิลดาบส กบิลพัส เป็นชื่อเมืองหลวงของแคว้นสักกะ เป็นเมืองของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้เป็นพระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาคือพระพุทธเจ้า เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทรงเจริญเติบโต และ ประทับอยู่จนกระทั่งพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาล ติดชายแดนทางตอนเหนือประเทศอินเดีย ยังเหลือซากเมืองอยู่เป็นหลักฐาน และไม่ห่างจากเมืองนี้ มีสังเวชยสถานที่สำคัญคือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งเรียกว่าลุมพินี ปรากฏอยู่บริเวณลุมพินีนี้ มีวัดพุทธของประเทศไทยและของประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอีกหลายวัด เป็นดินแดนที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนิยมไปแสวงบุญ